โดย
อืมบัดพ่อแม่ไปไสซั้นพ่อแม่แท้ๆนั่น
หาก พ่อแม่เราก็อยู่บ่อนหลักเก้าเด้ บ่อน เอ้ บ่อนข้างโรงงานรองเท้าอะเด้
อ๋อเออๆแล้วแล้วจั่งใดซั้นคือบ่อยู่นำเพิ่นซะ
เพิ่น เพิ่นบ่แพงเรา
บ่แพง
โดย
อาบ่แพงนี่คือหมายความว่าจั่งใดอ่าชังหั้นแหละเนาะอ่าบ่อยากให้อยู่นำบ่อยากเลี้ยงบ่
โดย โดย
อ๋อประมาณนี้โดยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยสบายดีบ่แสน
สบายดีพี่น้อง
ช่างเนาะจมช่างขมุกขมุมอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ยข่อยค่อยนี่แล้ว
โอ้โตได้ของใหม่แล้วคอยเนาะ
ของใหม่แล้วค่อยได้ว่าตายเอ้ย
<laughs> โดยสบายดีเด้อบ่เพย
โดยโดยสบายดี
อ่าโธ่บ่เพยก็ใช้เก็บใช้ใช้ไว้
บ่ได้ได้พี่น้องเนาะเพื่อสิ เด้นี่
โอ้โธ่เอา
ของใหม่
มีแต่ของใหม่ๆเนาะ
ที่ว่าแบบใส่งานแรกกับมือแรกเลยมือมือ
นี่
มือมือมือออกงานแบบ
นี้เลย งานมื้อนี้เลย
งานเลย
อ่า
เออพี่น้อง
รอรุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องว่าของผู้ใดสิยืมสองคนเพิ่นนี่
ขอให้ยิ้มยิ้มโดนๆพี่น้องเนาะโอ้ยบ่ได้ความบ่มีเงินชื่อได้พี่น้อง
ขอให้ยืมมันโดน เพราะว่า
ต้องโอ้ย
มันก็บ่แม่นสิราคาถูกๆเนาะนะอ่า
แม่นเนาะ สามสี่พันแหละว่าสี่พัน้นี่แหละว่าตาย
โอ ย เบิดนำเครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็ถ้าคือบ่มีอ่าทางพ่อทางแม่เพิ่นชดช่วยนี่ก็โอ้คือเว้าแหล้วพี่น้องเอ้ยอ่า
โอ้เติบหนึ่งอยู่ได้ถ้าแม่นว่ายอดรวมราคาเข้ากันนี่ก็ว่าแต่ละอันนี้ว่าละหกพันเนาะ
อ่า
เกือบเจ็ดพุ่นแหละข้อยซื้อตอนนั้นมันออกใหม่เด้แล้วก็ตัวที่ตัวที่แรกอีกก็สี่คือกัน
โอ้ สีคือกัน
โอ้
อ่าหาผู้ใดแหละมาทางนั้นเนาะ
เนาะ
น้องวุ่นมาเลยพี่น้องเอ้ยบ่เสียงบ่
บ่เสี่ยงว่าจัก บ่บุญบางเทื่อก็
อ่าเอ้าเนาะผู้ใดมาก็อย่าดอกพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อ่าเอ้าท่านก็จะเข้าไปหาน้องโมเพิ่นก็เด้อเด้อ
โดยเนาะจักหน่อยสิหลายคิวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะคิวยาวได้จักหน่อยนี่ไปไปกันพี่น้อง
โดย
โอ้โธ่เนาะอ่าทะเลทะเลมาแล้วทางนั้นเนาะมื้อใดเด้อ่าบ่แสนเพิ่นเอเอากลับมานั่งอีกเนาะก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าก็ลงมาหาน้องโมเพิ่นกับอ่ากับบ่แสนเพิ่นนี่ก็สามเทื่อนี่พี่น้องเอ้ยเทื่อที่สามจังได้พบได้พ้อเนาะตัวจริงอ่าน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อก่อนก็ลงไปหาทางแคมป์คองเนาะในงานบุญทรงเฮือพี่น้องเอ้ยกับบ่พ้อน้องเพิ่นโดยเนาะกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนน้องโมเพิ่นพี่น้องเอ้ยรถอีแตนรถไทยเพิ่นนี่โป๊ดโตเพิ่นใหญ่คักกะลีโดยสบายดีเด้อน้องเด้อ
สบายดี
โดยป๊อดโตพี่น้อง ถือว่างานสร้างนะงานนี่เนาะ อ่าจัดใหญ่ จัดหนักจัดเต็มพี่น้องเลย ว้าวกะลิ้นพันกันทึกๆเนาะพี่น้อง พอจึงได้รถอันน้องบ่นี่
รถของพ่อ
อืมพี่น้องบอต้าเห็นแต่ใน อ่าโทรทัศน์เนาะรุ่นนี้พี่น้องเลย เข่าสั้นๆซะ โอ้ตีนบัดน้อยๆพี่น้อง คือคือสิหลายปีแล้วน้องเนาะนี่
โดยแต่อยู่หลักเก้า
อืมแต่อยู่ละเก้าพุ่น
โดย
โอ้พี่น้อง ครั้งแรกเนาะที่ได้พบได้เจอพี่น้องเอ้ย ลูกกับพวมเป็นแต่หักแต่ช่างเนาะอืมจะมั่มเยอะ ผู้นี้บ่อันอุ้มลงไปอ่าแคมของน้ำนะ
โดย โดย
เออบ่ช้างจะเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเพิ่นนี่เหรอ
อยู่กิน
อืมผู้ชายหรือผู้หญิงนี่
ผู้หญิง
ผู้หญิงบ่ อื
โดย
มจักเดือนแล้วเอ้ย
ห้าเดือน
พ่อเลยเอ้ยเนาะน้องเลยเนาะจักปีก็เจ้า
ยี่สิบสาม
โอ้ยซ้ำเดียวฉันเอิ้นชาวก็ได้ อ่าสาวโมหรือว่าน้องโมเนาะพี่น้อง
โดย
ก็คืออยู่กระท่อมนี่นะแต่โดนแล้วบ่
โดย แต่โดนแล้ว
อ๋อเออๆบัดอ่าบ้านเกิดเมืองนอนน่ะอยู่ไสซั่นเนี่ย
บ้านเกิดเราก็ ช่ำว่าเกิดอยู่สวรรค์นี่แหละ
อ๋อเออ
เรารู้ยินเพิ่นเว้าว่าอยู่เวียง บ้าน บ้านเกิดเรา
เจ้าอันใด
โดย
อืมบัดพ่อแม่ไปไสซั่นพ่อแม่แท้ๆนั่น
พ่อแม่เราก็อยู่บ่อนหลักเก้าเดะ บ่อน อิ บ่อนข้างโรงงานรองเท้าอะเดะ
อ๋อเออๆแล้วแล้วจั่งใดจ้ะคือบ่อยู่นำเพิ่นซะ
เพิ่น เพิ่นบ่แพงเรา
บ่แพง
โดย
อาบ่แพงนี่คือหมายความว่า จั่งใดอ่าชังนั่นแหละเนาะอ่าบ่อยากให้อยู่นำบ่อยากเลี้ยงบ่
โดย โดย
อ๋อประมาณนี้ พี่น้องเอ้ย ก็คือเว้าแหละ อ่าคือเจ้าน่ะมีพี่น้องจักคนจะมีญาติพี่น้องคิงๆน่ะ
หกคน คนหนึ่งหั้นเสีย
อืมแต่ว่าผู้อยู่นำพ่อนำแม่น่ะยังจักคน
ยังเหลือ สาม
สามบ่
โดย
อืมมีครอบมีครัวนำแล้วบ่
โดย เขามีครอบมีครัวหมดแล้ว
อืม เจ้าน่ะเป็นลูกหล้าบ่ซะ
ผู้ที่สี่
ผู้ที่สี่โอ้
โดย
ยังมีลูกหล้าอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้นี้ก็ลมแท้ลมว่าเนาะ
อือ
อ่าบัดนี้เจ้ามาอยู่นี่น่ะ ดินเจ้าเองเรือนเจ้าเองบ่หรือว่าแบบใดอันนี้
อันดินของพ่อ
อื
ดินของพ่อ
ม
บุญธรรม
ดินของพ่อบุญธรรมหรือว่าพ่อเลี้ยง
โดย
โอ้เนาะพี่น้อง
โดย
ก็ถือว่ามาอยู่มานี่ก็หลายปีแล้ว
โดย
อ่าบัดอ่าพ่อของน้องน้อยเพิ่นนี่เด้ซั้น
ปะแล้ว
โอ้ปะกันแล้ว
โดย
อ๋อแสดงว่าเป็นแม่ฮ้างตอนนี้
โดย
โอ้ปะได้โดนแล้วบ่
แต่เราเกิดลูกวิดเราก็มาพี้โลด
เอ้าตะกี้น่ะซุมเจ้าอยู่ไสซะ
เราอยู่บ้านโพนสว่างใต้
ตะกี้หั้นใดโอ้และผัวก็เป็นคนบ้านนั้นบ่
โดย โดย
อืมคลอดลูกแล้วมาเลย
โดย
เป็นจั่งใดคือมาแบบเพิ่นฮ้ายให้มาหรือว่าตั้งอยาก
เราตั้งอยากปะนี่แหละ
มาเอง
อันน่ะ คันอยู่ไปเพิ่นก็สิเอาอีนี่หาไปให้คน
โอ้เว้าง่ายๆคือเพิ่นนี่บ่อยากเลี้ยงผู้น้อยนี่
แต่เรา โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะอืมคือว่าจั่งซั้นบาดนี้พี่น้องเอ้ยอ่ามีลูกนำกันอยู่บัดอยากให้ผู้อื่นน่ะไปเลี้ยงแต่น้องน่ะบ่ยอมน้องน่ะย้าน
โดย
อ๋อย้านผัวเอาลูกให้คนอื่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวต้าน่ะบ่เคยถามพี่น้องแล้วก็บ่บ่บ่ฮู้ที่ไปที่มาอ่าของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกครั้งแรกเนาะที่ได้ถามไถ่เบิ่งอ่าบัดคืออ่ามื้อนั้นน่ะลงมาหาแล้วแต่ว่าลงไปทำบุญตรงเฮือพู้นว่า
อ๋อ
เอ่อ
เรานอนอยู่ในวัด
โอ้ก็ลงเลาะเบิ่งอยู่นะแต่ว่าบ่พ้อตอนตอนเว้นนี่แม่นเข้าอยู่ในวัดแม่นบ่
โดย
อืมบัดตอนออกมาแล้วน้องน่ะอ่าแบบพอแดดอ่อนๆออกมาบ่อนพญานาคแม่นบ่
โดย
เพราะว่านี่ได้ยินเอื้อยบุญแนะนำแนวนี้หั้นนะแต่ว่าไปน่ะบ่พ้อซ้ำคืออ่าก็สิตัดสินใจไปแนวนั้นน่ะญ้อนบ่มีบ่
โดยบ่มีข้าว
อ๋อบ่มีข้าวกิน
โดย
อ่าก็เลยอุ้มลูกไปอ่า
โดย
ก็ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยนั่งคอเนาะ
โดย
อ่าแบบท้ออยู่บ่ท้ออยู่บ่กับชีวิตเจ้าของ
โดย
ท้อเมื่อยเนาะแต่ก็คิดใส่กับผู้น้อยนี่
โดย โดย
อุ้มลูกไปเข้าดงเข้าป่าเบิ่งนี่กว่าพี่น้องเอ้ยยุงคบโอ้ยเนาะอ่าหน้ามุมหน้าแดงเบิดแต่ก็ว่าอ่าก็แบบชาวาปะไว้นำแม่เลี้ยงแม่หยังเพิ่นก็บ่เอาท่าบ่ซะเพิ่นก็
เลาก็คาเวียกเลา
อ๋อเพิ่นก็
เลาก็ไปขายข้าวปุ้นอยู่บุญเลาก็
เพิ่นก็เว้าแล้วก็หาเงินดิ้นรนสู้ซนครอบครัวไผครอบครัวลาวเนาะ
โดย
อ๋อ
เลาก็บ่มีคือเรานี่แหละ
อาๆๆอ่าเว้าแล้วก็คือพ่อกับแม่อ่าแท้ๆของน้องเพิ่นน่ะแบบเพิ่นบ่แพงเว้าง่ายๆ
โดย
เออเพิ่นร้าย
โดย
บ่แพงตั้งแต่น้องน้อยๆพู้นหรือว่าค่าเอาผัวนี่
แต่ แต่ส่ำนี้
ป๊าโธ่
อันนี้ยังใหญ่กว่าเพิ่นให้ผู้นี้เลี้ยงหาสี่เดือน
อ๋อก็เดี๋ยวว่าใหญ่มาแล้วพ่อแม่ร้ายหนีให้หนีนะคือเว้าง่ายๆเพิ่นน่ะปานคนเลี้ยง
โดย
อ๋อคือว่าแล้วจักว่าทางฐานะครอบครัวทางน้องก็เป็นจั่งใดจะแบบข้าวน้ำจำปาพออยู่พอกินบ่
ทางใด
โดยทั้งพ่อแท้ๆแม่แท้ๆของเจ้านะ
เราบ่รู้เดะ
อ๋อบ่ฮู้เนี่ยเพราะว่ามาได้น้อยๆเนาะยันว่าเออมีชาวบ้านเพิ่นสอนเพิ่นให้ฟังหรือว่าบัดใหญ่เคยไป
โดย
เยี่ยมไปยามน้องก็บ่ฮู้อีหนูอีในหยังเลยบ่ตอนนี้ก็ได้
ตอนนี้เราก็รู้อยู่ดอก
อืมเป็นจังได๋จะครอบครัวของทางนั้นตอนนี้
เพิ่นก็บ่มีคือกันนั่นแหละ
อ๋อนี่แหละเนาะยันว่า ลูกหลายคนพี่น้องเอ้ยเหตุผลของเพิ่นก็บางทีก็เอ้า
โดย
อ่าลูกผู้นี้บ่ยอมเลี้ยงก็มีแบบว่าให้เพิ่นไปอยู่นำผู้นำคนยันว่า ผู้เพิ่นหั่งเพิ่นมีกลัวสินะ มันอาจสิเป็นแนวนี้ก็มีแน่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็มันก็สิเกิดสองคำถามขึ้นมาอยู่ได้แนวนี้เนาะเป็นหยังสะบัดผู้อื่นคือเลี้ยงได้เนาะ
โดย โดย
น้องก็คิดอยู่บ่แนวนี้
คิดคิด
อืมแต่ก็คือว่าอะไรบุญวาสนาไปมันแน่ อ่าก็อย่ามันแหละเนาะเฮ็ดจังได๋ฉัน มีแต่ว่าเอ้ามื้อนี้ก็ดีมุกดีใจหลายเนาะน้องเนาะที่ว่ามี
โดย
ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่ายื่นมือเข้ามา สดช่วยพี่น้องเอ้ยข้าวสองกระสอบแล้วก็มีข้าวเจ้าน้ำแน่พี่น้องเอ้ยไข่แน่ปลากระป๋องแน่น้ำมันแล้วก็น้ำซอส น้ำปุ้มน้ำปลาเกลือเป็นนัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคือ ข้าวซ้ำนี่นี่คิดว่าสิได้จักเดือนนี่เนาะ
สิบเดือน
สิบเดือนโอ้เพราะว่าบ่เคยมีผู้ใดให้ซ้ำนี่จักเทื่อบ่นี่
โดย อืม
โอ
โต้บ่าวแสนเอาให้เราตอนนั้นก็ยังบ่หลาย
โอ
ยังเหลือ
้
มามื้ออื่นนี่ก็หมด
โดยโดยมามื้ออื่นนี่ก็เบิด
โดย
อืม คืออ่า น้องลงไปอยู่งานบุญนี่ แบบว่า นิ่นๆแบบว่าเฮาขอนี่แบบเงินบ่หรือว่าแบบข้าว
เป็นเงิน
โอ้เป็นเงินอ่าๆเนาะพี่น้องเนาะก็ คือว่าแหละคนเฮานี่ถ้าบ่จนแจถ้าบ่จำแจนี่แม่นบ่ไปแล้วเนาะน้องเนาะแต่ว่ามันมันเบิด
โดย มื้อหน้าเราจำเป็นสิซื้อเรามีเงินซาวพัน
อ่า อืมมันจนแจมันปัญญาแหละเนาะเฮ็ดจังใดลูกเพื่อปากเพื่อท้องลูก
โดย โดย
อันนี้แหละหัวอกของผู้เป็นแม่เนาะอ่าสู้เพื่อลูกพี่น้องเอ้ย อ่าจังใด อุ้มบ่นักบ่เพิ่นเนาะเนาะอ่า
ปวดเบิดแขน
แม่อุ้มลูกนี่อ่านักบ่เป็นแต่ว่าบ่ยอม
อืม
อาญาได้พี่น้องเนาะแต่ว่าจับแนวอื่นนี่ห้อยนักแล้วก็ปงแล้ว บ่ตาก็เว้าบ่เป็นแน่พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะบัดอยู่ทางนี้มันก็บ่มีไร่บ่มีนาเฮ็ดเนาะน้องเนาะอื
โดย
ม อันนี้ก็ ก็คือ อ่า เฮือนชานลานแป้นนี่ก็แบบ ยังสิม้างยังสิเฮ็ดใหม่อยู่บ่นี่หั่นบ่
โดย เลา เลาสิม้าง ลูกเลาสิมาเฮ็ดเรือนก่อ
อืม แล้วบัดน้องนี่สิไปอยู่ไส
ให้ เราก็บ่รู้บ่อนไป
เออแต่เพิ่นก็คือสิบ่ให้อ่าหนีบ่อนอื่นดอกเพราะว่าเจ้าก็ทำลูกผู้หนึ่งของเพิ่นเด้เนาะอ่าเป็นลูกเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นอยู่ว่าบ่แม่นพ่อแม่แท้ๆแต่เพิ่นก็ได้เอาน้องมาเลี้ยงแต่น้อยๆพุ่น
โดย
โอ้เนาะอืมๆๆ นี่แหละก็คือน้องเองน่ะมีลูกสองคนแม่นบ่
โดย
อืมก็กับผัวเดียวนั่นบ่
บ่มีอีกผัวหนึ่ง
เอ้าสองผัวแล้วบ่
โดย
อ๋อแสดงว่าผัวคนแรกน่ะอยู่ไสซั้น
อยู่บ้านลำบอง
โอ้บ้านลำบอง
โดย
บ้านลำบองพู้นเด้อภาคเซพู้นเหรอวะโอ้ภาคเซจำพรเนาะ
โดย โดย
บ้านลำบองเป็นจั่งใดจะพูดแต่บิดก็จั่งได้เลิกรากันนั่นก็ได้
เพิ่นก็ไล่ตี
โอ้คนตะบิดก็หลายตีพี่น้องเอ้ยอ่าบัดผู้ที่สองก็อยากเอาผู้นี้เนาะให้กับคนอื่นแต่น้องเพิ่นบ่ยอมพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ฮักเนาะลูก
โดย
อืมนี่ก็คือเว้าแหละทางน้องเองเพิ่นก็เรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องครอบเรื่องครัวถือว่าพ่อมาจนสองครั้งสองคราวแล้วก็ยังสิคิดอยากมีอีกอยู่บ่เนาะเนาะพอแหละเนาะอยู่กับลูกนี่ก็โอ้ยมีความสุขแล้วนี่ก็ได้อ่าถือผู้มันดีก็ใครแน่พี่น้องเอ้ยมันอันนี้ก็บ่แม่นเว้าดอกคนดีก็มีคนบ่ดีก็มีเนาะอ่ามันก็เฮ็ดจั่งใดนิ่งแน่นมันมาฮอดแล้วมันก็หลีกบ่ได้เนาะ
โดย
คือแต่ละคนก็ได้ขดุมขดองเบิดคุคนบ่น้องอืมบ่ได้อ่ายันว่ามีสินสอดค่าดองคักแน่ได้แต่งงมแต่งงานกันคักแน่ยังแต่ละคนเนาะ
โดย
อืมพอแล้วก็นอกจากข้าวจากอ่านี่แล้วก็บัดน้ำในน่ะไปตักอยู่ไสกินอยู่ไสอันเนี้ย
เราใช้นำเลา
โอ้อันน้ำสร้างบ่ฮะอันเดียวไปเห็นโอ้น้ำสร้างอืมเบิ่งได้ปิดให้มิดชิดเด้น้ำสร้างอัน
โดย เราอันน่ะเราปิดเบิ่งแน่น
อืม รอแบบซี้นะบ่ว่าบ่แม่นหยังดอกหนึ่งย้านสัตว์สาวาสิ่งไปตกสองเด็กน้อยอ่าเพิ่นไปส่องไปหยังวับลงหั้นโอ้ยบ่แรงอะเนาะพอดีความขี้ดื้ออ่ายุงครบได้จักมื้อแล้วเด้ผู้นี้ก็เนาะ
โดย แต่บุญส่งเรือ
อืมได้ยินอ่าสาวบุญเว้านะครบมื้อตะบิดนี่แฮงกะเต็กสาวบุญเว้านะเป็นตืดอยู่อ่าบ่ได้เอาแนวปกแนวสั่งให้เพิ่นนี่บ่
เราเอาผ้าห่มปก
ก็ห่มปกแต่ว่าบ่บ่รอดยุงคือเก่า
โดย
สมพอเพิ่นยังว่ายุงร้ายกว่าเสืออีหลีพี่น้องก็เคยอยู่บ่อันน้องแบบว่าจนแบบขาดแคลนแบบบ่มีข้าวสิมาหยังอีหลีก็เคยบ่นั่นน่ะเพราะว่าน้องมื้อมื้อน้องลงไปบุญส่งเฮือนี่ข้าวมานี่ยังอยู่เนาะอ่าตัวที่บ่าวแสนเอาให้แม่นบ่แต่ก็
โดย โดย
สู้เพื่อหามาทอนไว้อีก
โดย
อืมแต่ก็เคยมีเนาะถึงขั้นแบบว่าอดอีหลี
เคยมี
โอ้อืมๆๆเคยมีเพิ่นว่า <sighs> คือข้าวเจ้านี่มันก็แห้งบ่เปลืองปานใดเนาะ
โดย
อืมคือสองสอบนี่น้องเพิ่นเว้านะถ้าว่าคือกินสองคนแม่ลูกสามคนแม่ลูกเพิ่นนี่ได้ฮอดเป็นสิบเดือนพู้นมามามื้อละถ้วย
โดย
กุ้มแม่นบ่
โดย
เพราะว่าเฮาก็จังใดยอมนะน้องเนาะยอม
โดย
คือกับแก้มแนวอยู่แนวกินนี่ก็ไปหาของป่าของดงธรรมชาติเฮานี่
โดย
น้องไปหาไปซังคุมื้อนี่นะ
เราไปหาหน่อไม้
อ๋อ
หมดหน่อไม้ก็สิ ว่าสิไปหาขุดจิหล่อ
อืมๆๆหากุจิรอเพิ่นว่าเนาะอ่าก็ไกลแท้บ่ป่าหน่อไม้ดงหน่อไม้แถวนี้ฮะ
อยู่ลุ่มเด้
โอ้อือๆๆเอาพี่น้อง
วิดวิดสวนตัวนี้ไปก็ฮอดรถป่าหน่อไม้
อืมไอ้เสียงเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะอ่ามีแต่ว่าลุ่มลงไปหั่นเนาะอืม
โดย
โดยก็คือว่าแหละคือข้าวน้ำจำปาหลายๆแนวนี้ก็น้องสิเก็บไว้นี่บ่เก็บไว้เรือนนี่บ่หรือว่าเอาไปฝากไว้นำแม่บ่
บางเทื่อเราก็ผากแม่นำเลา
อืมฝากไว้นำแม่เพราะว่าอยู่นี่บัดบางน้องก็บ่มั่นใจแม่นบ่
โดย
อ่าน้องเพิ่นบ่มั่นใจนำพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นว่าสิได้แต่ข้าวได้มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ได้เงินพอไว้ใช้พร้อมเนาะน้องเนาะ
โดย
อืมได้เงินพอไว้ใช้ไว้ซอย
เราบ่เราบ่กล้าปะเมี้ยนนำตัวเองดอกทั้งข้าวทั้งเงิน
อื มอือๆๆ
เราสิผากเมี้ยนนำเลาหมด
โดยโดยโดยเพราะว่าคือคือคือน้องนี่แบบถ้าว่าอยู่เรือนอีหลีนี่ถ้าว่าบ่นัดไว้ก่อนนี่แบบในในช่วงใดน้องน้องมักอยู่เรือนเนาะเพราะว่าได้ยินบ่าวแสนว่าต้องนัดไว้ได้ว่าซั่นจั่งซั้นน้องเพิ่นไปหากินบ่ค่อยพ้ออ่านะ
ช่วงสี่โมง
สี่โมงบ่จั่งมาแต่ละมื้อน่ะ
โดย
ป๊าทำ
สี่โมงสามโมง ลางเทื่อก็ส่ำนี้
อืมเพราะว่าทำตอนเช้านี่แม่นไปคุมื้อ
ลางเทื่อเราก็อยู่คันเพิ่น
อ๋อ
คันว่ามีผู้ใหญ่สิเข้ามาลางเทื่อเราก็อยู่
อืมๆบ่แสนเพิ่นก็เว้าแนวนี้แหละเนาะต้องบอกน้องเพิ่นไว้ล่วงหน้าจั่งซั้นนี่ไปก็บ่พ้อคือนี่ก็อ้ายเที่ยวมากับบ่าวแสนเพิ่นนี่สามเทื่อแล้วเดะสามเทื่อแล้วเนาะแต่ก็บ่บ่ได้พ้อน้องเพิ่นจักเทื่อหากำลังพ้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่ามาบ่พ้อแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง
โดย โทร โทรศัพท์ก็บ่มี
อืมโทรศัพท์ก็บ่มีเพิ่นน่ะยี่สิบสามปีพี่น้องเนาะก็ยังน้อยกว่าบ่าวต้าสองปีพี่น้องเอ้ยไข่เป็ดไข่ไก่ก็เอิ้นน้องเนาะ
โดย
<sighs> พ่อแม่แท้ๆนี่ยังเบิดคุคนเนาะเพิ่นเนาะอืม
ยังแต่แม่พ่อหั้นเสีย
หือ อืมพ่อนี่เสียแล้ว
โดย เราก็บ่เคยเห็นหน้าพ่อเราจักเทื่อ
อาๆอืมเพราะว่าเพิ่นก็แยกแต่น้อยส่ำนี้เนาะ
โดย
อืมก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยคือแนวนี้แหละตัวใดที่บ่ต้าเนาะถามบ่คักบ่แน่หรือว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนนหูจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็บ่ฮู้เนาะถามพี่น้อง มีแต่ว่าดินดอนตอนหญ้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็แม่นอยู่นำพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงเพิ่นเพิ่นก็บ่มีไร่บ่มีนาคือกันสิพาไปเฮ็ดไปหยังก็ได้ คือน้องออกไปขายหน่อไม้นี่มื้อหนึ่งได้เท่าใดเนาะ
อืม ได้มื้อหนึ่งสามสิบพัน
ได้มื้อหนึ่งละสามสิบพันโอ้ขายหน่อไม้อ่าก็ได้ขายคุมื้ออยู่บ่
โดย ลางเทื่อก็ได้ขาย ลางเทื่อก็บ่ได้ขาย
อืมมันก็อิงตามเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าคู่แข่งก็หลายคือกัน
โดย
อ่าบ่แม่นสิว่าห้ามกันดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต่างคนต่างหาเงินหาคำไปก็ได้เนาะดิ้นรนมันมีจักร้านจ้ะน้องหน่อไม้
อือ
มันมีจักร้านบ่น้องตั้งขายหน่อไม้
เราไปหาเลาะขาย
โอเลาะเอาบ่เจ้านะเพราะว่าขายลงมาส่วนหลายคือเห็นนั่งนำทางซิดอกเลาะขายมันสิเบิดไวกว่าแม่นบ่
โดย โดยเราบ่เคยนั่ง
อื ม
เราไปหาเลาะขาย
โดยโดยโดยอ่าพี่น้องจั่งใดก็เอาเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะมีแต่ว่ามื้อนี้ก็อ่าซื้อข้าวเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นซื้อข้าวพากันแก่ข้าวลงมาให้กับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ดีมุกดีใจนำก็บ่าวแสนเพิ่น
โอ้ย
อ่าจั่งใดมอบเงินให้พอได้ใช้ได้จ่ายเนาะก็อ่าใช้จ่ายในสิ่งที่ว่ามันจำเป็นอ่าคิดใช้แต่ว่าตอนที่เราจั่งใดขาดแคลน
โดย โดย
บ่มีอีหลีหั้นแหละอ่าเพราะว่าสิ่งใดที่ว่ามันพอนี่เราก็นี่ไปก่อนจั่งใดปวดแข้งบ่
โดย
โอ้เอาเนาะขออนุญาตนำซะพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นมึนแข้งสิได้ขอตัวกลับก่อนซะเนาะอ่าบ่าวแสนบ่าวแสนเพิ่นให้เท่าใดซะมื้อนี้
สองล้านกับสองแสน
อืมอันนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าคุ้มโดนอยู่เนาะ
โดย
อ่ามาจ้ะอันนี้เดี๋ยวบ่าวต้าสิให้น้องเพิ่นไว้ไปซื้อนมให้ลูกเพราะว่าเพิ่นก็ได้นำบ่าวแสนอยู่แต่ว่าอันนี้คือผู้บ่าวต้าเนาะพี่น้องเนาะอ่า
โดย
อ่ะเนาะไว้ให้อ่าน้องผู้น้อยพี่น้องเอ้ยอ่าก็ทางบ่าวแสนเพิ่นนั่นแหละเนาะอ่าเอาให้ค่าน้ำมันเมื่อกี้นี้เพิ่นว่ายันจังใดขวัญอ่อนเนาะเห็นทางบ่าวเผยได้เพิ่นว่าโอ้ยเนาะทางบ่าวเผยได้ก็ดีมุกดีใจนำคือกันพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อ โดย
อ่าเพราะว่าทางบ่าวเผยก็คือว่าแหละเพิ่นก็ได้ก็ยังบ่มีรายได้จาก YouTube เนาะพี่น้องเนาะก็
โดย
บ่ได้ว่าน้อยมุกน้อยใจหยังดอกแฮงดีใจพี่น้องเอ้ยคะแนนได้อ่าเบิดซุคนในทีมงานเนาะเพราะว่าผู้ใดผู้หนึ่งได้ก็อ่าซำว่าจั่งใดเรือลำเดียวกันพี่น้องเอ้ยอยู่นำเดียวกันเนาะก็ได้ใช้ได้สอยนำกันอิหยังก็ได้อ่ะก็น้องก็อยู่ดีมีแฮงเด้อน้องเด้อ
โดย โดย
โดยเอาเนาะสบายดีเด
โดย ส้บายด
อเนาะอ่าสบายดีีพี่น้องไปะซะเนาะอ่าจั่งใดก็ให้น้องเพิ่นสู้ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งในกลัวโอ้เนาะอ่าเข้าก็สองศอกบักใหญ่ บ่าวตาก็เอ้าเนาะลืมไมค์แล้วมอแต่อ่าสิเมื่อตาก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ขอให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่ายื่นมือเข้ามาสดช่วยกับน้องเพิ่นมื้อนี้เนาะจงอยู่ดีมีแฮง อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะไปมาทางใดตลอดปลอดภัยขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองอ่าแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นอ่าให้มามื้อนี้ช่วยมามื้อนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่เพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะแล้วก็รวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่ว่ารับชมอยู่ในตอนนี้พี่น้องเอ้ยก็ขอให้อยู่ดีมีสุขเบิดสุขุสุคนก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย